กิจกรรม วิทยาศาสตร์แสนสนุก เรื่องการละลายของน้ำตาล ก่อนที่เราจะทำการทดลอง เราต้องไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ที่เราจะใช้นั่นก็คือ 1. สีผสมอาหาร 2. กระดาษเช็ดชู่ 3. น้ำตาลก้อน 4. จาน 5. น้ำ 6. น้ำมันพืชนะคะ เมื่อนักเรียนเตรียมวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็มาถึงขั้นตอนการทดลองแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นักเรียนนำกระดาษทิชชู่วางลงไปในจาน คุณครูก็จะเอาน้ำตาลก้อนมาวาง ก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 ก้อนที่ 3 ก้อนที่ 4 ก้อนที่ 5 ก้อนที่ 6 นะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนถัดมานะคะ คุณครูก็จะนำสีผสมอาหารที่เราเตรียมไว้มาหยดลงไปน้ำตาล คุณครูจะหยดสีละ 2 ก้อนนะคะ คุณครูก็จะเริ่มหยดสีน้ำเงินลงไปก้อนที่ 1 แล้วก็ก้อนที่ 2 นะคะ นักเรียนทำตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปก้อนที่ 3 คุณครูก็จะหยดสีแดง ก้อนที่ 4 ก้อนที่ 5 สีอะไรนะ สีเขียวค่ะ คุณครูก็จะหยดสีเขียวลงไป เมื่อหยดสีน้ำตาลครบทุกก้อนแล้ว คุณครูก็จะหยดสีละ 2 ก้อน ทั้งหมด 3 สีนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้นักเรียนนำน้ำเทลงไปในจานที่เราเตรียมไว้ อีกจานหนึ่งก็เช่นกันค่ะ เทน้ำมันลงไปในจานที่เราเตรียมไว้ หลังจากที่เราเทเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็จะนำน้ำตาลก้อนที่เราย้อมสีไว้นะคะ ลงไปในจานสีละ1ก้อน เริ่มจากสีน้ำเงินก่อน สีแดง สีเขียวนะคะ อีกจานหนึ่งก็จะเช่นเดียวกันค่ะ นักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือยังคะ จานที่มีน้ำมันคุณครูก็จะเอาลงไป เมื่อครบแล้วนักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ น้ำตาลก็จะค่อยๆละลาย สีก็เหมือนกันที่เราผสมไว้ คุณครูใส่สีเพื่อว่าจะได้เห็นได้ชัดนะคะ
ต่อไปเป็นขั้นตอนการสังเกตและการสรุปผลนะคะ
จากการที่ทดลองนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่า เมื่อเรานำน้ำตาลที่ย้อมด้วยสีผสมอาหารลงไปในน้ำนะคะ น้ำตาลก็จะค่อยๆละลาย ส่วนในจานที่มีน้ำมัน น้ำตาลไม่เกิดการละลาย เหตุผลที่ไม่เกิดการละลายนะคะ ก็เนื่องด้วยว่าน้ำมันพืชไม่มีสารละลาย น้ำกับน้ำมันพืชมีสารละลายคนละชนิดกันนั่นเองค่ะ
การบ้านนะคะ ให้เด็กๆวาดรูประบายสี ผลการทดลองเรื่องการละลายของน้ำตาล เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอ หรือภาพถ่ายมาให้เพื่อนๆชมในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ